สวัสดีทุกคนที่ชมคลิปนี้ผ่านช่องทาง YouTube ด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนใหม่นะคะมี2สถานะนี้ที่เช็คผลและไม่ผ่านจะประกาศผลในวันที่ 27 กันยายนค่ะเป็นการประกาศผลอีกรอบหนึ่งนะคะรวมไปถึงตารางแจกเงินบัตรคนจนในเดือนตุลาคมจะมีอะไรบ้างได้รับเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเข้าเรื่องกันเลยนะคะใครที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วได้2สถานะนี้ตรวจสอบอย่างไรก็ไม่ผ่านนะคะทางรัฐบอกว่าต้องตรวจอีกครั้งในวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะสำหรับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองแล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรสนะคะถ้าใครได้รับสถานะนี้แต่ความจริงแล้วนะคะคู่สมรสของผู้ลงทะเบียนได้เสียชีวิตแล้วมีใบมรณบัตรของคู่สมรสแล้วขอให้ผู้ลงทะเบียนนะคะตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งในวันอังคารที่ 27 กันยายนนะคะอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะอย่าเพิ่งเดินทางไปแก้ที่หน่วยนะคะรอเช็คกันก่อนนะคะและอีกสถานะหนึ่งนะคะใครที่เข้าไปเช็คแล้วได้รับข้อความว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากตรวจสอบกับฐานข้อมูลกรมการปกครองแล้วพบว่าผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกรายนะคะแต่ในความเป็นจริงนั้นบุตรของผู้ลงทะเบียนมีอายุเกิน 18 ปีหรืออายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วนะคะขอให้ผู้ลงทะเบียนรอตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ 27 กันยายนเช่นเดียวกันนะคะเริ่มตรวจได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะคะทุกคนตรวจในเว็บไซต์ได้เลยนะคะไม่ต้องเดินทางไปที่หน่วยรับลงทะเบียนค่ะใครอยู่ใน2สถานะนี้บ้างนะคะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะตรวจสอบอีกที่วันที่ 27 กันยายนนะคะและสำหรับตารางการแจกเงินในเดือนตุลาคมนะคะมีทั้งหมดนะคะ9รายการด้วยกันนะคะรายการที่1นะคะเป็นเงินสำหรับซื้อสินค้าปกติเลยนะคะ200ถึง300 บาทรายการที่2เป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ200 บาทเงินเข้าวันที่1ตุลาคมค่ะรายการที่3นะคะเป็นวงเงินค่าก๊าซหุงต้มส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทที่ทางรัฐเพิ่มให้นะคะและก็เป็นของรอบเดือนตุลาคมถึงธันวาคมค่ะไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะรายการที่4นะคะเป็นค่าโดยสารรถไฟ500 บาทรายการที่5เป็นค่าโดยสารรถไฟฟ้าและรถขสมกสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะรายการที่6นะคะ500 บาทสำหรับโดยสารรถบขส.สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะส่วนลดค่าไฟฟ้า315 บาทแต่ส่วนลดค่าน้ำ100 บาทและ9เงินผู้พิการนะคะเพิ่ม200 บาทค่ะ หากมีการแจกเพิ่มเติมนะคะ ทางเพจมาอัปเดตให้แน่นอนค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ